สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสุขุสุคน พอกับซ่องน้องอัมพี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็มาเขาครัวอีกแล้วพี่น้อง ทำน้ำขนมจีน
น้ำข้าวปุ้น
น้ำข้าวปุ้น
มีแขกมาเฮือนมาเลยกันเนาะ
แม่ แขกมาเฮือนหลายหลายพี่น้อง แขกพิเศษเฮาละมื้อนี้นะ
มีแขก ก็เลย
พี่น้อง
มาเลยใส่
เลยเฮ็ด น้ำข้าวปุ้น
จัดเมนูเนาะ
แม่น
จัดเมนูข้าวปุ้น
แม่น
ข้าวปุ้นน้ำยา
นี่
ต้อนรับแขก
ต้อนรับ
จักหน่อยเราสิไปเบิ่งว่ามันไผในเป็นแขกเฮามื้อนี้
แม่นแขกพิเศษเลยพี่น้องเอ้ย เชิญมาแต่ต่างเมืองพี่น้อง
บ่แม่นมาเลยใกล้
บ่ได้ใกล้เลยพี่น้อง มาต่างเมืองพี่น้อง เมืองจำพรผู้และพายซุยผู้พี่น้องเอ้ยบอล แหล่งท่องเที่ยวผู้
แขกอะก็เมื่อวานนี่เนาะ
แม่น
มื้อนี้มาแขกมาอีก
แขกเมื่อวานนี้มื้อนี้มาอีกพี่น้องแต่คนละคนพี่น้อง
โอ้ยเขากล้องก็เป็นเนื้อ
เนาะ เฮากา ไปซื้อข้าวปุ้นมา8 โลมื้อนี้นะเนาะพี่น้อง
อืม ตามกี้ก็เบิดละ4
ตอนนี้เฮากา
โล
แม่น <laughs> แต่ว่า เฮาสิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เนาะ เตรียมพี่น้อง
อิหยัง
เฮา ตำปลาเห็ดกะทิ ใส่กะทิเนาะบ่แม่นเห็ดกะทิแต่เฮาก็เจียวน้ำหนาข้าวปุ้นเฮาก็สิเอาลงน้ำหนาข้าวปุ้นแม่นปลานิลพี่น้อง
ปลาเนี่ยเนาะ เป็นหม้อน้ำ เกี่ยวแล้วเราก็ลงหั่น
แม่นเจียวแล้วเอาลงนี้ เพราะว่าเจียวเอาน้ำหนามันพี่น้องตอนแรกมันเป็นแบบนี้เนาะ มาตอนต่อไปมันจะเป็นแบบใด ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่กินข้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ยสองพา
สบายดีพี่น้อง
จ้า
มาได้กินข้าวปุ้น
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวกันกินข้าวปุ้น
เนาะแม่น้ำพัน
นะ
บ้านนี้ไปเอิง
เดี๋ยวได้หรือเมื่อ
อืม
กินข้าวหลายคนพี่น้องเอ๋ยแขกมายาม
สบายดี
สบายดีพี่น้องข้าวเด้อ
พี่น้อง
เนี่ยมา
สบายดีพี่น้องกินข้าว
ไปทัน
กินข้าวนำกันเร็ว
กินข้าวตอนแรง
จ้า เนาะ
ดอก
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
เออ เออ
เออ มันได้ผัดบังเออ
เดี๋ยวนะ
หน่อไม้
อืม
หน่อไม้ดอกไปเป็นเน้นหนา
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
อืม
เอ
อ
เออ
อนกน้อยเด่น
โอ้ยลงนะคะ
โอ้ย
ผมบอกเมื่อเข้ามาเบิ่ง
อืมเมื่อเบิ่งบ่รู้กูเห็ดเป็นหยังปัจจุบันอะ
โตเฮาปรุง
กูคือบ่เห็ดคือหมูพอ
ผมมีกะทิ
แขกพิเศษมาพี่น้องเอ้ยแขกเชิญมาป้าเผื่อสิเชิญโตได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ธรรมดา
ทานกันเหมือนเนาะมาเลย
เฮ้ยงามเรา
หายชุยผู้ มาจะเบิ่งจำพรมันได้มาจากใกล้เอ้ย
อยากกินเองค่ะ
ไม่เหรอ
กินแต่กับหัวนะ เว้ยว่าลบ
หลายคนหลายคนพี่น้องสดใส
พี่น้อง
ไปเลย
น้องมวยงัดข้าวปุ้นพี่น้อง
เรื่องมันสวยกับพุ่นน้องมวยพี่น้อง
ว่าขอบคุณน้องมวยบ่ต้อง ไว้บ่เด้น้องมวยมื้อนี้เนาะ
จำหน้าพระเจ้า
ปา
น้องมวยสิไหวบ่พี่น้อง
ตัวไหวบ่น้องมวยไหวบ่
เป็นทำไมหรอกมันก็เป็นมาเพิ่นแต่ว่า
ปา โธ่
พุ่นธรรมดาเลย
เนาะ
อุ้ย
ย่อคนนี้ลำพัน
องุ่นกับพูนพี่น้องเอ้ยพูนปากอะไร
อะไรแม่ลูกไปนะที่ลำพันมาว่าเนี่ย
พูดพี่น้อง
อยู่นั่นอยู่บางกอก
อยากเอาไป
ป้า
อิ
มันโดดใจ
องุ่นพี่น้องเอ้ย
มัน
มาเอาเงินวุ่นวาย
หนาเลยพู
หนาวนอกท่านกินบอกคือท่านถอกนะ
เลยพวกเนาะ
เอากูถอดบ่ได้เลยล่ะ
ทั้งเส้นทั้งท้ายก็พอ
ตุ่ม
คือแล้วนะ
ทั้งมือทั้งแก้มก็พร้อม
แล้วว่ายังไง
ป้าอันคือบ่เห็นน้องอันน้องดอกสนะ
น่ะ
พี่
หุยน้องเด่นเวนามานึกว่าลูก
นะ
สบายดีนะน้องเด่น
ใส่เบิง
แต่บริษัททักหลัง
แขกเฮียนเซินมามีไผแด่สารลำพันธ์งัดขับปุ่น
พี่นะ
เป็นไหมแม่
ยุบมามั่ง
บ่าวเด่นส่งสีเขียวๆเสือสีเขียวๆน่ะ จักอยู่ทางใดผู้บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดพี่น้อง
บ่าวบ่ได้แย่งได้น่ะ
คนเด่นคนเด่นทั้งจำพร
มา
กินข้าวแรงนำกันพี่น้องเอ้ยตัวอาหารจานแซ่บ แซ่บขนาดพู เมนูเด็ดเมนูหลัก งัดข้าวปุ้นน้องหมวยป้าโต พี่น้องเอ้ยโอ้ กินข้าวนำกันพี่น้อง
จอนนอนหน้านี่จอนเนาะ
หลายคนหลายคนก็แซ่บเนาะ
อือฮะ
ไม่ใช่หรอก
ลูกไป
โอ้
มาพี่น้องมาโอ้
เขาไปเขามาเมื่อเขาก็ไป อยู่บ้าน
ใจน่ะ
อ๋อ
ชื่อดินนานเลย
แซ่บแซ่บพี่น้อง ห่อนบ่ลูกเผ็ดบ่
หน้าวาง
เผ็ดบ่ลำพัน สาวลำพันคนงามพี่น้อง มาแต่แดนไกล
พวกนั้นละกาย
โอ้
มาแต่จำพร
อะไรอยู่
มาแต่เมืองจำพร
มันฟันก็คนละ5,000 5,000เพราะนั่นเราก็เลยหาเงินไปเว้นไป
สองพาพี่น้องเอ้ย
เบ้ใช้อยู่เบ้นี่ โอ้ลงเทพเลย
แซ่บขนาดพี่น้อง
อีบ่
งัดกระปุ่นพี่น้อง
มันอยากหลีมันดื้อมือสิมุ
เละใช้ได้คอ
ดินนะโทรมาเอาทำอะไรนั่นแหละ เจ็บเปิ้ลเอา ไอ้กู
อืม
เอาแล้ว
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
ป้า
แข่งกันกับน้องมวย
แข่งแข่งเอ้าบึดจำบึด
เป็นตาย่านนะพี่น้อง
พุ่งกล้าแข
ใส่อันลังติบเขาคือน้องมวยนั่นกว่า
น่าทนเนอะ
ป้าตรงงัดใส่คักแน่เพิ่น
พวกเจ้าของแพง200,000
งัดเป็นงัด
น้องมวยเห็นแล้ว
ป้า <laughs> พี่น้อง <laughs> ป้าบ่ได้ธรรมดา เป็นจังได
แซ่บ
นี่องุ่น
กะปิเด้
บ่มีกะปิบ่
คุยกะปิคักๆดู
นี่เอาตัวนี้เอาแล้วนี่
ครับมาเพชรนะเด้อน้องมวย
แข่งพี่น้องน้องมวยกับอันแม่น้องนุ่นพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
ดอก
ป้าด
เดี๋ยวบ่สู้บ่ได้บ่
มึงไงองุ่นมันนี่ก็มึงไงนี่
งอมเลย
มันได้แข่งกัน
ป้าดโตพี่น้องบึดจำบึดอ่ะ
นี่เด้อเอา
ไปดูตื่นนะฮะ
แบ่งเอาแบ่งเอา
คุณเบิดจะแบ่งเอาลูก
แซ่บขนาดพี่น้องน้องมวยผู้
แต่บักเพชรอีบ่ฮะบ่ไหวข่อยตัวนี้
พอบ่ทำนี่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 
เอาเล่น
ป้าดตู้ผู้พอองุ่นจัดให้หลานเพิ่นผู้
บ่บ่พอบ่ทำนี่
หลานคนโปรดผู้พี่น้อง
บ่จะเอาอีกเนาะ
ไม่จะเอาอีก
<laughs> เด่นเอ้ยมาเวยหนามาหาแม่มวยพี่ลูกมาแข่งกับแม่มวยนี่มา
สวยมาก
ป้าดโธ่
ไว้
อะไรนะให้มันรอไป
แข่งบ่ไหวมาแข่งดู อันทีมงานดอนแยงกับทีมงานอันนบอหะนะนะอันนี้สาวลำพันธ์ยังงัดผู้งัดเป็นงัดผู้
ใช่เจอกันงัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
สาวองุ่นงัดทั้งงัด
เราลำพันสู้เป็นบ่ถ้าโดนแย่งถอย
พี่น้อง
<laughs>
เออบ่ทันถอยดอก
เอาลงเอาลงเอาลงมันนั่นน่ะ
เออตุขนาดเลยพี่น้อง
เล่เฮ็ดเนาะ
อยู่อู่ก็พ่ออยู่อู่
อยากลุกแล้ว
ป้าองุ่นอันน่ะ
มันเลาะเลย
เห็นน้องหายเราอยู่บ่ได้
หนักย่องปุ่นไปเนาะเรื่อง
เราไปไกว
เรื่องรู้
องุ่นไกวน้องพี่น้องเห็นน้องหาย
เอานะ
โอ้ย
น้ำเย็น
โอ้
พี่นูกินตา
พี่น้องเอ้ยโอ้ <laughs> ปากนาง นางหมักแท้ๆพี่น้อง
เสียงนอกหายไปก็บอกไกว
น่าแม่ก็มีแต่กินแข่งเป็นแข่งพี่น้องผู้
แล้วเดี๋ยวนี้ไป
อ้าโธ่ผู้เราอยู่บ่ได้น้องหาย
เราไกวน้อง
แพงอยู่ได้
เราเพลงกันเป็นอย่างในย่ำเช้ามาแล้ว
ผู้สาวดอกก็งัดทั้งหลังเราก็ได้ โธ่
พี่น้า
คุยเป็นคุย
เนาะขึ้นใส่ลูก
โธ่พี่น้อง
ต้องใช้บ่เบิดแล้วลำพัน
เป็นเงินเบิดได้บ่เบิดมันต้องนอน
โอ้ยขอหานี่บ่ปันบ่
งัดเป็นงัดพี่น้อง บ่าวเด่นโห
เฮ้ยเฮ้ย
โห
โอ้
กินเป็นกินผู้ป้าโธ่
เบิ่งเมื่อก็นอนเบิ่ง
ผู้สะดอกเพิ่นก็ได้
มันชูเราเห็นชูได้
สะดอกนั่นแหละบ่ได้เห็นเห็นแต่ทางหลัง ทางหลังน้องมวยผู้
มวยก็เชื่อน
พี่น้อง ครบหน้าคู่ตาเลยผู้บาทนี่ โอเคป้าโต ผู้ แซ่บบ่เด่น แซ่บ อยู่เด้อ บ่ต้องเมื่อ
แด่มาเลยเพราะมีเสียงห้อง
เออเออเออนั่นล่ะ
สิมาห้อง
เออเด้หอมแก้ม
หอมแก้มน้อง
น่าน่า
แกงกันมามือ
เออ น่าอย่าปั้นให้น้อง
เอากระปุ่นให้น้องกินบ่
เออ
แซ่บเรา
อย่าไว้แท้อันน่ะอ้าย
แซ่บ
งัดเป็นงัดพี่น้องเอ้ย
มึงดูนี่
เออเธอผู้ สาวลำพันธ์เราก็บ่ยอมเด้อสาวลำพันธ์กัน ไผสิเบิดก่อนไผบาดนี้ ไผเบิดก่อนเอาถ้วยใหม่เด้อ
ไม่อยากเห็นนอนบ่เนาะเบิดทั้งวันนี่ ได้บ่ได้นอนอยู่พุ่น
<laughs>
ยัน
เป็นจังไดจะว่าอันยามบ่ได้นอน
ยันเปิดเพลงฮ้อน ฮ้อนให้มันลง
แม่น้องนุ่นสิเปิดเพลงฟ้อนพี่น้องฮ้อนให้กระปุ่นลง โอ้นัวหอมม่วนพี่น้อง ม่วนขนาด
ยามบ่ดอกบ่ลูกยามบ่ดอกบ่
พี่น้อง
ไปแล้วบาด
เอ้าได้ยินเจ้าก็รักเลยไปหาโทรศัพท์มาพี่ลูก
ว่างัดเป็นงัดพี่น้อง
โอ้จากทองมันยังแย่อีก
มาพี่ลูกมา
โอ้ โอ้
มามามาไปเขากล้องมึงดูฮะ เขากล้องมึงดูไม่แต่ เดี๋ยวดูไม่แต่เสียง
มาพี่ดูลูก
ไปเขากล้องกูลูก ไม่แต่เสียงกระปุ่นน้ำแข็งน้ำขา
ป้าจะเบิ่งดูหาให้ ให้พี่น้องเบิ่งดูหา <laughs> หุ้ยมากระเดาะแท้อันนั้นลูก หึ เบิ่งแม่เอาให้กินนะ เขาบ่ใส่หน้าให้เจ้าวะ หึ
วันพัดได้อยู่บ่ลูก
มันจะเพิ่ม ยังบ่เบิด กินเบิด
เฮ้ยเฮ้ยมามา มาแม่เอาใหายมา
หึห่วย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 พี่น้อง น้องมวยซะมาเฮ็ดจังซั่นอันน่ะเป็นจังไดอันน่ะผู้
เอาก่อนเอ้ยกินก่อนลูกหล่ะเอ้ยกินก่อน
ปาดโตพี่น้อง <laughs> ปลดคอสินบ่อันนั้นนะหรือจังไดหั่นน่ะฮะ
หายไหมน้องแน่ลูกยันน้อง
หุ้ยพี่น้องเอ้ย น้องมวยน่ะสี่จับ เหยื่ออีกบาดนี่ปาดโต ของหมักนางนางบ่ได้กินฮอดข้าวเลย หึแม่น้องนุชนี่เริ่มทยอยทยอยแล้วไว้น้องมวยบ่บาดนี่ฮะ
ต้องใช้เป็นหน่อยหาจับ
สู้สู้เอาสู้สู้
เขาแนว มันเป็นคนแต่งให้
นั่นเด้พี่น้อง
สามจับ เนาะอีต้นเฮา
นั่น นั่น
แม่นจะบอกคือว่าร้ายกว่า
อือนั่นเด้พี่น้อง
กินบ่เบิดเลยสิเที่ยงกันได้บาดนี้
อิ้วพี่น้องเอ้ยเสียพี่น้องเอ้ยเฮาบ่เว้าลายยายห่าง ผู้ ปาดโตพี่น้องเฮากับอดบ่ล้นทนบ่ได้เลยพี่น้องเฮาก็อยากงัดคือกันพี่น้องเอ้ย เกียมเด้อพี่น้องเอ้ยปาดโต สิอำลาพระจากพี่น้องไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอัมเนาะพี่น้อง ผู้ แนวใดก็คือสิเบิดนั่นแหละอันถ้วยนั่นน่ะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
ผู้พี่น้อง
ยกโป้นะแม่คำแซ่บนะ
ปา
ยกโป้
ดโต ของน้องเด่นพุ่นน่ะ
ยกโป้นี่นี่เด่น
เสร็จ
ยกโป้น้ำพันยกโป้
ปา ดโต มีแต่งัดอย่างเดียว
เลย ยกโป้
ปาดโตแซ่บขนาดพี่น้อง อ้าวสบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าสบายด
ยกโป้ดอก ยกมือยกมือนะแม่บัดนี้สบายดี
ี
เออ